เคยล่วงเกิน
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหา
ญาติสนิทมิตรสหาย
ย รวมถึงเจ้ากรรมนายเว
รวมถึงเจ้ากรรมนายเวร
ร ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ขอจงได้โปรด
ขอจงได้โปรด
ยกโทษ
ยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพระเจ้า
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
โยมสาธุพร้อมกันสา
โยมโยมรับสาธุ
ธุเอาหน้ากลับลงสามครั้ง
กราบแบมือเลยกราบพระอรหันต์ นะโยมด้านหน้าก็ลูบหลังให้สิ่งให้พอ
อ่าต่อไปนะขึ้นมานั่งบนเก้าอี้นะนั่งขึ้นมานั่งเก้าอี้เลย
พอนาคลุกขึ้นเก้าอี้